สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์หรูหราที่มาพร้อมกับความสปอร์ตและดีไซน์อันโดดเด่น นั่นก็คือ Jaguar XEL รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีน และกลายเป็นที่จับตามองทันทีเพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กน้อย แต่เป็นการปรับปรุงแบบครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะ Jaguar XEL สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานขนาดกลางที่ผลิตขึ้นเฉพาะสำหรับตลาดจีนโดยเฉพาะ ถูกออกแบบมาให้มีขนาดยาวกว่ารุ่น Jaguar เอ็กซ์ อี ปกติโดยเวอร์ชัน XEL นี้มีความยาวเพิ่มขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนที่มักให้ความสำคัญกับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเป็นพิเศษ โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้จากัวได้ทำการปรับโฉมครั้งใหญ่โดยเฉพาะในส่วนของด้านหน้าและด้านท้ายที่มีความหรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น ในด้านการออกแบบภายนอกจากัว XEL ใหม่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความสปอร์ตของแบรนด์เอาไว้อย่างครบถ้วน กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมได้รับการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าแบบเลดแมทริกที่มีลวดลายภายในใหม่ให้ความรู้สึกเฉียบคมและดุดัน กันชนหน้าและด้านหลังถูกออกแบบให้รับกับเส้นสายตัวรถอย่างลงตัว พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและโดดเด่น ขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Jaguar XEL สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการตกแต่งใหม่เช่นกันโดยเน้นไปที่ความหรูหราและความทันสมัยเป็นหลัก วัสดุที่ใช้มีทั้งหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงารวมถึงไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจผู้ขับ เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับตัวผู้โดยสาร ให้ความสบายสูงสุดแม้ในการเดินทางไกล และแน่นอนว่าพื้นที่เบาะหลังนั้นกว้างขวางนั่งสบายมากเป็นจุดเด่นหลักของรุ่น XEL ที่ยืดฐานล้อให้ยาวขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานแบบรถสำหรับครอบครัวหรือผู้บริหาร หน้าจอ Infotainment แบบใหม่ขนาด สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วโค้งรับกับแผงคอนโซลกลางมาพร้อมกับระบบ Pivi Pro ของจากัวที่ตอบสนองรวดเร็วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีจอแสดงผลแบบ Head-Up Display ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Meridian ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง Jaguar XEL สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะของ แซด เอฟ ให้อัตราเร่งที่ราบรื่นและทรงพลัง ขับเคลื่อนล้อหลังให้ความรู้สึกการขับขี่ที่เฉียบคมและแม่นยำ ในขณะที่ระบบกันสะเทือนได้รับการจูนมาอย่างดี ให้การขับที่นุ่มนวลแต่มั่นคงแม้ในความเร็วสูง ถือว่าเป็นรถที่ผสมผสานความนุ่มสบายและความเร้าใจไว้ได้อย่างลงตัว ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่และจอดรถในเมืองสะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยสำหรับทุกการเดินทาง ในแง่ของราคานั้น Jaguar XEL สองพันยี่สิบห้า จะวางจำหน่ายในประเทศจีนก่อนเป็นอันดับแรก โดยมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปตามอุปกรณ์และฟีเจอร์ที่ติดตั้ง แต่โดยรวมแล้วเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหรา Jaguar XEL ถือว่าเป็นรถซีดานระดับพรีเมียมที่น่าจับตามองมากในปีนี้ สำหรับใครที่มองหารถยนต์สักคันที่ไม่เหมือนใคร ให้ความรู้สึกกขอองค์การขับขี่แบบสปอร์ตแต่ยังคงความสะดวกสบายและหรูหราเอาไว้ Jaguar XEL สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบแบรนด์อังกฤษและต้องการรถที่มีความพิเศษเฉพาะตัว สุดท้ายนี้หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Info ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่รุ่นอื่น ๆ ที่เราจะนำมาให้ชมกันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ